อ่าเรามาต่อกันเมื่อกี้นะครับ อ่าตัวนี้ หลังจากลดไปแล้วนะครับ ผมก็จะปิดคลุมด้วย ผ้าพลาสติกสีดำนะครับ ปิดทิ้งไว้แล้วก็จะมาสังเกตการ ว่า ใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับการย่อย ย่อยสลาย <coughs> ก็วัสดุง่ายๆปิดทับซะเลยนะครับ นะครับก็ปิดทับด้วยพลาสติกสีดำไว้นะฮะตัวนี้คือจุลินทรีย์จาวปลวก บัวแม้แต่บัวเราก็อย่าใช้ปนกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจุลินทรีย์จะติด ไปแล้วไปถูกกองนู้นสำหรับอันนี้ผมก็เตรียมบัวไว้อีกอันหนึ่ง เพื่อให้การทดลอง มันยุติธรรมต่อ การย่อยสลายของจุลินทรีย์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้น้ำเปล่านะครับในการลด ก็สิบลิตรเหมือนกัน นะครับ ใบไม้แห้งกรอบเลยนะครับฟังเสียงน้ำ ที่ลดโดนใบไม้ ดูว่าการย่อยสลายจะเป็นยังไง นะครับ เป็นการทดสอบให้เห็นนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันก็เลยทดลองขึ้นมา ดูว่า จาวปลวกทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ อ่าตัวนี้แล้วก็ ปิดทับด้วย กระสอบ สีขาวใบนี้นะครับ อันนี้เราก็ทำการจดบันทึกไว้ว่า เราเริ่มทดลอง วันนี้วันที่สอง กันยานะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เวลาก็ประมาณ เก้าโมง นะครับ อ่านะครับ สีดำจะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวก สีขาวจะลดด้วยน้ำธรรมดานะฮะ เรามาดูอัตราการย่อยว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ